สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังอุ้มบุญ สาวอุ้มบุญค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ผลไม้มาให้กับแม่ แม่กับลูกค่ะ ได้กินน้ำกัน นี่ค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอยากเห็นแม่กับลูกกินน้ำกัน แซ่บ อุ้มบุญเดี๋ยวพ่ออูดไปเอามาอยู่ค่ะนี่ กินซ่าๆแน่ถ้าอุ้มบุญแน่ แม่ฟ้าใส อิ่มค่ะ อิ่มทั้งแม่ทั้งลูกค่ะมื้อนี้ อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆแม่กินหมดก่อนได้นี่ เอากล้องตัวนั้นมาถ่ายรูปไหม โทรศัพท์ กินเร็วๆกินเร็วๆบ่ทันแม่ใด มันเจียวกับมีค่ะ มันเจียวอยู่ข้างล่าง แตงอยู่ข้างบน กล้วย แตงไม่ค่ายกับ ล้างแช่น้ำเกลือล้างอย่างดีค่ะ แตง กินเร็วๆกินเร็วๆสิบ่ทันแม่ <laughs> อิ่มค่ะมื้อนี้สองแม่ลูกอิ่มพุงกลางแท้มีแนวกินยืนดีขนาด อยู่แล้ว ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ แม่ข่ายก็ได้ลงกล้วยไว้ กล้วยก็ให้เขาได้กิน ใส่ยากินยามเช้า อืม พี่เลิศรักมามาก็ต้องขออนุญาตด้วยค่ะ ให้พี่เลิศรักกินน้ำค่ะ แบ่งกิน มามามา มากินกับน้องอุ้มบุญ กินบ่หมดดอกกะละมังบักใหญ่ เดี๋ยวท้องสิแตก ขออนุญาตด้วยค่ะ ให้พี่เลิศรักกินน้ำ กินน้ำกัน พี่เลิศรักกำลังมาตะเที่ยว อ้อมบ้าน เอาให้หมดเด้อกะละมังนี่ อย่าให้เหลือ แบ่งเพื่อนกินด้วย ล้างอย่างดีล่ะค่ะ แตงนี่ก็ล้างอย่างดี แม่ขายก็ล้างอย่างดี ใส่น้ำเกลือ เพราะว่าแตงเพิ่นก็ คือว่าล่ะเนาะ เพิ่นปลูกขาย เราก็ต้องล้างอย่างดีค่ะ ใส่น้ำเกลือล้างอย่างดี เป็นมันแก้ว เป็นกล้วยก็ล้างค่ะ ล้างทุกอย่างค่ะ ก็ต้องล้างก่อนค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะที่ให้กำลังใจมากับน้อง บ้านน้องอุ้มบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อให้เจริญรุ่งเรือง พอดีพี่เลิศรักมาเล่นน้ำก็เลย ได้แบ่งให้พี่เลิศรักกินน้ำค่ะกินน้ำกัน นี่ค่ะพี่อ้นพี่อ้นมื้อนี้แม่ไปไสเกาะ
แม่อยู่งาน ศพที่บ้านครับ
ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ แม่ของแม่อันค่ะเพิ่นได้เสีย ก็แม่ค่ายก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อค่ะ ก็เพิ่นก็ ก็ป่วยไปโรงพยาบาลเพิ่นเจ็บท้อง แต่ว่าเพิ่นก็มีโรคประจำตัวของเพิ่นอยู่ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้ค่ะ ก็ แม่อันก็เลยบ่ได้อยู่ ให้น้องอ้นอยู่ถ่ายคลิป
เออรักแซ่บบ่ลูก
บ้านแม่ค่ายกับบ้านแม่อันกับบ้านเดียวกันล่ะค่ะ
เอาแม่ยัง บาง เออรักแซ่บบ่ลูก ที่บอกของตานี่
แซ่บๆเอาให้อิ่มเอาให้หมดเด้อ อย่าให้เหลือเสียดายของ ถ้าหลายกว่านี้ก็สิกินบ่หมดค่ะ ถ้าอิ่มแล้วก็สิเริ่มถอยแต่นี่บ่ทันอิ่ม
แน่นะครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะที่มีมาให้กับ ครอบครัวน้องอุ้มบุญ ก็ขอบคุณหลายๆ
อร่อยกัดกัด อร่อยกัดอร่อย มีระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ
อืมยืนนิ่งแห้งกินดี <laughs> อุ้มบุญกับบ่ดินบ่ไปไสแม่ก็ยืนดี โอ้ย
เรียบร้อยดีว่ะ
มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน กินบุฟเฟ่ต์อยู่บ้าน เอาให้เกลี้ยงเด้อ ถ้าบ่เกลี้ยงนี่ปรับได้ กินบ่หมดเพิ่นว่าเพิ่นสิปรับ ต้องกินให้หมด
อ้าวครับลงมาแล้ว
ต้องกินให้หมด ถ้ากินบ่หมดนี่ปรับเลย ย่านกินบ่หมดเลยเอาพี่เลิศรักมากินนำ พี่เลิศรักมาตะบันน้องดาว เอิ้นพี่เลิศรักมากินนำค่ะ ย่านถึกปรับ อุ้มบุญย่านถึกปรับ ทั้งกล้วยทั้งแตงแล้วก็มันแจว
ดูข้างล่างแล้วเนี่ยเสียบดูข้างล่าง เสียบบ่ละ เสียบบ่
ยืนดีขนาดอุ้มบุญบ่ดิ้นบ่หัน ย่านย่านกินบ่ทันเพื่อน <laughs> ย่านกินบ่ทันแม่ฟ้าใส เอาให้หมดเอาให้หมดถ้าบ่หมดปรับ
เออแซ่บๆเออ
ลมก็แห้งค่ะพี่น้อง นั่นไปใส่ทั้งพุ่น โอ้ยโอ้ย
กินกินนั่นเนี่ย
ทำไมหันตูด
<laughs>
ผู้สาวคือหันตูดหนูผู้บ่าว
ตื่นลมบ่ เฮย่านคนญาติ แนมใส่แนมขวางวกใส่งวกขวาย่านมีเพื่อนมาแย่งอีกบ่ กินบ่เบิดดอก นั่นเฮียแล้วเสียค่าปรับเด้อ บุฟเฟ่ค่ะบุฟเฟ่ต้องกินให้หมด ตักมาแล้วต้องกินให้หมดเพิ่นว่า
เอ็ดที่ ผู้ใหญ่ใจดีจัดให้กินให้อิ่ม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่ค่ะยังเหลือหลายอยู่ค่ะ โอ้ กินกันดนเติบแล้วค่ะยังบ่ทันหมดอยู่ สู่บ่ถอยค่ะ อุ้มบุญทั้งแม่ฟ้าใสปีเลือดรักกับบ่งวกเลยค่ะ
นั่นเก็บเอาเก็บเอา
<laughs> ยันบ่ทันเขา <laughs> บ่ทันอุ้มบุญเด้อ พี่เลิศรักต้องกินเร็วๆสิบ่ทันอุ้มบุญได้ บ่ถอยค่ะ อุ้มบุญ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณโครงการคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ